พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเราร่วมใจกัน
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานคืนความสุขให้ประชาชน ร่วมฟังและขับร้องเพลงดนตรีในสวน ทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
ต่างกันไม่เป็นไร หากใจคิดดี
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกานะครับกรมอุตุนิยมวิทยาระบุเกือบทั่วทุกภาคยังคงมีฝนตกขอให้ประชาชนเตรียมรับสถานการณ์นะครับขณะที่กระทรวงสาธารณสุขสั่งให้โรงพยาบาลทุกแห่งป้องกันน้ำท่วมและพร้อมให้บริการผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนลาวและเวียดนามตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไปร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่และตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ตากบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดและระนองจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมที่ตกต่อเนื่อง สำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ทางด้านจังหวัดยโสธรได้ประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาที่ราบต่ำริมน้ำไหลผ่านและพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มพร้อมทั้งกำชับให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งเก้าอำเภอเตรียมการช่วยเหลือประชาชนหากมีเหตุรุนแรงเพราะในช่วงที่ผ่านมาก็เกิดน้ำท่วมมาแล้วรอบหนึ่งโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำเซบายส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากถนนสะพานทำนบโรงเรียนได้รับความเสียหายโดยเฉพาะนาข้าวถูกน้ำท่วมกว่า เก้าหมื่น ไร่มันสำปะหลังอีก เจ็ดพัน กว่าไร่และขณะนี้ในพื้นที่นาข้าวในอำเภอป่าติ้วและอำเภอคำเขื่อนแก้วยังมีน้ำท่วมขัง ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขนะครับสั่งการให้สถานบริการสาธารณสุขในสังกัดเตรียมการป้องกันน้ำท่วมโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่เคยถูกน้ำท่วมเมื่อปีก่อนหรือที่มีความเสี่ยงเช่นอยู่ในที่ลุ่มให้ขนย้ายยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์การแพทย์และเครื่องปั่นไฟไว้ในที่สูงเพื่อลดความสูญเสียและพร้อมให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะเดียวกันก็เตรียมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วและทีมฟื้นฟูเยียวยาทางสุขภาพจิตครับ เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายในจังหวัดปทุมธานีนะครับส่วนที่กำลังออกปิดล้อมตรวจค้นชุมชนและพื้นที่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมกว่าร้อยจุดครับ ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับพลตำรวจตรีศรีวราลังสิพามนกุลนะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยนายพงศธรสัจชนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีร่วมกันปล่อยแถวเจ้าหน้าที่จากกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดสำนักงานปปส กองกำกับการสุนัขตำรวจตำรวจจากสถานีต่างๆในสังกัดตำรวจภูธรปทุมธานีและกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้กับยานที่สองรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ นาย ออกไปล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เก้าสิบเจ็ดจุด สิบเก้า ชุมชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะชุมชนแก้วนิมิตรซึ่งเป็นชุมชนที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดสูงสุด ทั้งนี้เมื่อปราบปรามผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและป้องกันปัญหายาเสพติดไม่ให้มีการแพร่ระบาดโดยการปฏิบัติงานเน้นการให้ความละมุนละม่อมและเลี่ยงการใช้ความรุนแรงครับ ดูสถานการณ์ต่างประเทศนะครับเกิดเหตุไฟป่าครั้งรุนแรงขึ้นในประเทศสวีเดนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนและหลายร้อยคนต้องอพยพออกจากพื้นที่ครับ ไฟป่าครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของสวีเดนนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วหกวันและกำลังลุกลามเป็นวงกว้างในพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศ ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหนึ่งคนขณะที่ประชาชนหลายร้อยคนต้องอพยพออกจากพื้นที่ส่วนอีกประมาณ ห้าพัน คนอยู่ในความเสี่ยงต่อภัยคุกคามของเปลวเพลิง เหตุไฟป่าดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศร้อนและแห้งแล้งผิดปกติในพื้นที่ตอนเหนือของยุโรปล่าสุดศูนย์ประสานงานเหตุฉุกเฉินของคณะกรรมาธิการยุโรปได้จัดส่งเครื่องบินดับเพลิงสองลำเข้าให้การช่วยเหลือแล้วครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ